ก่อนมาด่าอะไรประชาชนกูผู้นำกูอะไรมา มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อน มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อนทุกวันนี้ใครเป็นผู้นำกันแน่มึงดูก่อน มึงดูด้วยนะอีบ้า มึงคิดดูเองนะ ประเทศมึงเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงประเทศกูมึงต้องเป็นห่วงประเทศตัวเองก่อน ไม่ต้องมาสั่น พวกมึงนี่แบบ กูไม่รู้จะพูดเรื่องสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว พูดดีด้วย มันก็ เหี้ย พอกูพูด มันก็บอกเขมรแบบนี้แบบนู้นอย่างนี้มึงจะเอายังไงฮะมึงคอมเมนต์นี้มึงจะเอายังไง ประวัติศาสตร์ไทยเขาก็ทำได้ค่ะ เรื่องประวัติศาสตร์ปล่อยให้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ทุกวันนี้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ปัจจุบันไม่ใช่เหรอ หรือมึงอยากกลับไปประวัติศาสตร์ ไป ไป มึงอยู่ไหนทุกวันเนี้ย
ตายแล้วเกิดไม่ขอให้เป็นหมา
มันไม่เกิดหรอกหมามันไม่ได้เกิดหรอก ประวัติศาสตร์ มึงอะ มึงอยู่สมัยนั้นเหรอมึงชัดเจนเหรอ ปัจจุบันมึงอยู่ไหน มึงอยู่ปัจจุบันไหมทุกวันเนี้ย ฮะ ที่ดินของมึงทุกตารางนิ้วทุกอย่างในอาเส้นที่ดินมึงหมดเลยใช่ปะครั้งที่แล้วปราสาทพระวิหารมึงอยากได้ครั้งนี้ปราสาทตะมวน ต่อไปมึงอยากได้อะไรอีก เอาให้จบ อะไรจะเอาอะไรอีก อะไรของมึงอีกมึงคอมเมนต์มาดิ
เรียกได้ว่างานเข้ากันเลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของนาโนกับพิชชี่นะคะนางงามชาวกัมพูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของพิชชี่กับนาโนค่ะได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวการปะทะกันนะคะระหว่างไทยกัมพูชาแบบดุเดือดเลยทีเดียวงานนี้เนี่ยลามไปถึงทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะจนทำเอาทางด้านขององค์กร Miss Grand International ค่ะได้มีการออกมาประกาศปลดทางด้านของพิชชี่นะคะออกจากตำแหน่งรองอันดับ 5 Miss Grand International ปี 2022 กันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมและนี่ค่ะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand ค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะประกาศชี้แจงจากบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนั่นเองซึ่งก็มีเนื้อหาข้อความนะคะว่าบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนขอชี้แจงว่าบริษัทเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อทางด้านของพิชชี่แล้วก็นาโนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะในความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะโดยการโฆษณานะคะแล้วก็ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทและหลังจากที่ทั้งสองบุคคลค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะคะผ่านสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งมีเนื้อหาที่ใส่ความบริษัทค่ะแล้วก็ผู้บริหารรวมถึงใช้ถ้อยคำหยาบคายนะคะที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงค่ะบริษัทเนี่ยจึงขอเรียนแจ้งให้ทราบว่า หากบุคคลทั้งสองนะคะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทันทีค่ะ แล้วทางด้านของบริษัทนะคะจะติดตามคดีจนถึงที่สุดค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งก็เป็นใบแจ้งความนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะโดยในเนื้อหาในบางช่วงบางตอนนะคะได้มีการบันทึกไว้ค่ะว่าพฤติการแห่งคดีนะคะแล้วก็การจับกุมโดยย่อเนี่ยคำให้การผู้เสียหายเรื่องนาโนกับพิชชี่นะคะข้าพเจ้าขอเรียนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำของบุคคลนะคะนั่นก็คือพิชชี่กับทางด้านของนาโนค่ะ ซึ่งได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีเนื้อหาใส่ความบริษัทนะคะแล้วก็ผู้บริหารใช้ถ้อยคำหยาบคายค่ะ แล้วก็ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัท และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของนาโนเองค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะรู้ตัวแล้วนะคะ หลังจากที่ทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ คุณผู้ชมได้มีการโพสต์รูปภาพใบแจ้งความไว้นะคะ ผ่านทางสตอรี่ IG นั่นเอง โดยงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนาโนนะคะ ก็ได้มีการแคปรูปภาพสตอรี่ของบอสณวัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมได้มีการนำมาโพสต์เอาไว้ผ่านทาง Facebook นะคะ พร้อมกับโพสต์ข้อความค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันในไลฟ์นะคะ ซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแฟนๆนางงามชาวไทยเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของนาโนกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางก็บอกว่า Welcome to Thailand ยินดีต้อนรับ บางก็บอกนะคะว่าไม่อยากเจอในไลฟ์ค่ะอยากให้พี่นาโนที่ประเทศไทยอะค่ะ บางก็บอกค่ะว่าปักหมุดรอค่ะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆนางงามชาวไทยนะคะ ต่างก็จับตามองไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนงานนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ